สวัสดีครับ วันนี้ก็ Socialcam กลับมาอีกครั้งนะฮะ ที่ไม่ได้มาถ่ายนานมากเลย วันนี้เจอ วันนี้นั่งเล่น Android Samsung Galaxy เอ้ย Samsung Cooper S S นะฮะ A C E S ทู S สอง นะครับ ไม่ใช่ S ไม่ใช่นะฮะ เป็น S A C E ครับ แล้ววันนี้เล่นโปรแกรมอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ มาเจอโปรแกรมตัวนี้ฮะ โปรแกรมนี้ฮะ เห็นไหมครับ คงไม่เห็นนะ เป็นโปรแกรมจับชีพจร ซึ่ง iPhone เสียตังค์นะฮะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะฮะ แต่ของ Android ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะฮะ นี่ดูหน้าตาของแอปมัน มันสามารถจับชีพจรโดยการกด สตาร์ท แล้วเอามือไว้ที่กล้อง อย่างนี้ฮะ แล้วมันก็จะจับชีพจรเรา ซึ่งของตัว Apple นะฮะ iPhone จะมีครับ แอปเดียวกันเลยแต่เสียตังค์ แต่ของ Android เขาฟรีครับ ใครที่ใช้ของ Android อยู่ หรือว่าใครที่ใช้ iPhone และ Jailbreak นะฮะ ลองโหลดมาใช้ดูนะฮะ ชื่อโปรแกรมว่า Cardiograph Cardiograph นะฮะ C A R D I O G R A P H นะฮะ คือ Heart Rate Meter นะครับ Personal Heart Rate Meter นะฮะ ไว้สำหรับตรวจจับชีพจรของเราเองนะครับ มันเป็นอะไรที่สำหรับผมผมถือว่าแปลกใหม่นะฮะ แต่ก็โอเคครับ ใครที่ที่ใช้ Android อยู่นะฮะ ก็ลองโหลดมาใช้ดูครับ เผื่อจะลองจับชีพจรอะไรอยู่ แล้วก็มีแอปที่ผมเคยอ่านคือแอปจับแอลกอฮอล์ตัวเองนะฮะ คือวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตัวเองของ iPhone มีลองลองไป search ดูนะครับ ผมจำไม่ได้ภาษาอังกฤษว่าไงประมาณว่าวัดแอลกอฮอล์ในร่างกายว่ากินปริมาณเท่านี้ แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดเราจะเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยฮะ ลองไป search มามันมีแอปอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพเราเยอะมากเลยนะครับ ลองไปค้นหาดูนะครับ โอเคครับ วันนี้ <laughs> ตื่นเต้นกับตัวจับชีพจร มันมันตื่นเต้นแต่เรา iPhone ใครที่ jailbreak ก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ ชื่อแอปว่าไอ้ Cardiograph นะฮะ อ่า C A R D I O นะครับ G R A P H นะฮะ P นะครับ ลองไปโหลดดูครับ โอเคครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันโซเชียลหน้า